วันนี้พี่มีประเด็นอะไรบ้างเอาพรุ่งนี้ก่อนนะเพราะพรุ่งนี้ผมได้ข่าวมาว่าจะมีเซอร์ไพรส์วันที่10 <laughs> 7 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคุณไพบูลย์ก็ออกมามันมีเรื่องอะไรพี่ผมไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้ก็วันที่10วันไหนจะเดินขบวนนะ
วันที่10เหมือนกันใช่ไหมวันที่10เดินขบวนเหมือนกัน
เหรอ จะเดินขบวน
ครับ
ทีนี้ผมก็ต้องมาถามว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทุกท่านที่เป็นผู้นำทางการเดินขบวนเนี่ย
ครับ
ก็ได้ถ่ายทอดตัวเองไปสู่การรับรู้ของสังคมแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นคุณสุเทพเขาออกมาเปิดเผยว่าตอนระหว่างทำกปปสเนี่ยใช้เงินไปเท่าไหร่ นะก็มาทวงละมาถามแล้วต้องใช้เงินไปมาใช้เยอะมาก คุณ สนธิ ก็บอกว่าขายโรงแรมไป ก็หมดไปเยอะเหมือนกันตอนทำพันธมิตร นะฮะตอนนี้ถ้าเรามาถามว่า ถ้ามันการเดินขบวนในอดีตเนี่ย ต้องมีการใช้เงินใช้ทองกันมากมายมหาศาลเนี่ย และจะเดินจากการเดินบนจากที่จะเกิดขึ้นใหม่เนี่ย คุณต้องเอาเงินที่ไหนมาทำ นะระดมทุนกันใหม่ไหม มีโรงแรมให้ขายใหม่ไหมเพื่อจะเอาเงินมาทำแต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย คุณเอาเงินมาทำ แล้วฝ่ายความมั่นคงก็ดีรัฐบาลก็ดีเนี่ยเขาสืบได้ว่า คุณมีการใช้จ่ายเงินเนี่ย เพื่อมาสร้างม็อบ มันก็เป็นม็อบสร้าง
ครับ
ตามกฎหมายบอกว่าถ้ามีการชุมโดยสุจริตแล้วก็ไม่ติดอาวุธเนี่ยทำได้แต่ถ้าคุณใช้เงินขนมาเนี่ยมันเข้าข่ายตัวนั้นไหมรัฐธรรมนูญจะคุ้มครองคุณไหม
ครับ
นะแล้วก็ศาลสถิตยุติธรรมเนี่ย ซึ่งก็เอาคดีพวกคุณไปเก็บไว้นานเนี่ยนะ แล้วก็เพิ่งมาแล้วก็มาพิจารณากันให้คุณพ้นโทษอะไรก็ตามเนี่ย คุณต้องคิดถึงความกรุณาของศาลด้วยนะ ว่าศาลเนี่ย ท่าน ยกประโยชน์ให้กับคุณพวกคุณมาแล้วเนี่ยขนาดนี้แล้วเนี่ย คุณจะสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศนี้อีกหรือจากการที่เป็นการทะเลาะในเรื่องส่วนตัว
อืม
ถ้าคุณไปโจมตีรัฐบาลนี้ว่าเขาคอร์รัปชันเห็นชัดแล้วมันเกิดความเสียหายโดยตรง กับ ชีวิตบ้านเมือง หรือความเป็นอยู่ของประชาชน นะอันนั้นคุณทำผมว่าไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าคุณใช้เงินในการจัดสร้างม็อบมันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ดีเพราะสิ่งที่กล่าวหานั้นมันยังไม่ได้ถูกตรวจสอบว่าจริงหรือไม่จริงแต่การเอาเงินมาขนม็อบเนี่ยมันพิสูจน์ได้เลยว่ามี นะมีจริงมันก็เป็นการกบฏไหมเป็นการล้มล้างที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญไหมอันนี้ผมก็อยากจะบอกท่านผู้กล้าทั้งหลายนะที่กำลังจะสร้างเรื่องวุ่นวายใหม่ๆมาเนี่ยนะว่ามันเหมาะสมไหมผมเคยเดินผมไปเดินฮะตอนมีขบวนสู้ลงเสื้อแดงนะสู้กับเผด็จการสู้กับการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยผมไปมา แบบตอนที่คุณมาร์คมาเป็นรัฐบาล จากการที่มีพรรคเพื่อไทยมีแต่พรรคไทยแตกแยก ไปช่วยอันนั้นผมไม่เดินผมไม่ไปขบวนผมไม่เพราะว่าผมถือว่ามาถูกต้อง แต่ตอน ท่านตู่ทำปฏิวัติมีการชุมนุมกันผมก็ไปเดินตรวจสอบดูเหมือนกันนะ ผมก็เห็นด้วยว่ามันต้องทำ เพื่อให้เผด็จการนี่มันหมดไปจากระบอบประชาธิปไตยของไทยสักทีหนึ่งนะ แต่วันนี้มันก็แล้วที่คุณทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณเทพทำไปเกิดการปฏิวัติ นะหรือคุณสุนทรีทำนับจบที่การปฏิวัติ ผมถามว่าที่คุณจะทำใหม่เนี่ยคุณจะเอาใครมาปฏิวัติ
อืม
หรือคุณจะปลายทางคุณคือการปฏิวัติอีกครั้งไหม ถ้าปลายทางคุณคือการปฏิวัติ คุณเอาประชาชนที่ไหนมาหนุนคุณ คราวแล้วเนี่ย ประชาชนไปเดินขบวนกันเนี่ยเพราะไม่รู้ว่ามันจะจบที่การปฏิวัติ เพราะ อาจจะว่าหนึ่งถูกหลอกมาสองเงินจูงมาอย่างที่คุณสารภาพไปแล้วกับ ประเทศนี้ สารภาพแล้วกับกระบวนการยุติธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่มีในประเทศนี้ ว่าคุณต่างคนต่างเสียเงินกันไปเท่าไหร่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  นะ ผมว่าวันนี้คุณทำถ้าคุณทำสำเร็จ ประเทศนี้ไม่น่าอยู่
อืม
ถ้าคุณทำสำเร็จ ระบบรัฐธรรมนูญวันนี้ล้มเหลว ถ้าคุณทำสำเร็จระบบประชาธิปไตยล้มเหลว ถ้าคุณทำเสร็จ การปกครองล้มเหลว
อืม
มันจะกลายเป็นว่าใครอยากจะล้มใครก็ได้คุณขึ้นมาเป็นรัฐบาลไหมถ้าคุณไม่บาลผมไม่ไปล้มคุณ
อืม
เพราะฉะนั้นขอเถอะ วันนี้โลกเนี่ยกำลังเป็นประโยชน์กับเรา นะความเสียหายที่เกิดขึ้นในโลกจากสงครามต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยในฐานะที่ประเทศที่ไม่เจ็บปวดจากสงครามอย่างเราเนี่ย เราควรจะเตรียมตัวเพื่อจะไปหากำไร หารายได้ จากคนในโลก จากอิสราเอลที่มีตึกหาบ้านช่องพังพินาศ มากมายหรือในตะวันออกกลางซึ่งก็ต้องใช้การบูรณะเป็นเงินหลายล้าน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 บาทยูเครนอย่างเงี้ยรัสเซียก็ได้ วันนี้มันคือการเตรียมพร้อมเพื่อจะไปสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศชาติและสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับประชาชน วันนี้ถ้าคุณถามว่ารัฐบาลนี้มันเลวร้ายเขาเพิ่งมาได้เป็นเดือนเดียว สองสิ่งที่คุณไปกล่าวหาเขาเนี่ยคุณทะเลาะกับคุณทักษิณมา แล้ววันนี้คุณก็กลัวคุณทักษิณจะไปอยู่เบื้องหลังและอาจจะมาทำร้ายพวกคุณหรือเปล่า ผมก็เชื่อว่ามันไม่ง่าย มันไม่ง่ายบทเรียนเขาก็มีบทเรียนคุณก็มี แต่ผมว่าโอกาสที่คุณจะทำให้ประเทศนี้มันเกิดความสับสนวุ่นวาย จากการเดินขบวนการจากการมีการปะทะการฉีดน้ำไล่กัน มันไม่ใช่เรื่องที่ควรทำ และขอโทษ การต่อสู้จากด้านมวลชนที่เป็น ที่ว่าสดใสที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่เกิดมีมาก็เกิดมาหมดแล้ว การลุกขึ้นมาของโรงเรียนต่างๆเกือบทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยก็เกิดแล้วแต่ก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ นะ นั่นแหละคือการเกิดขึ้นจากการเรียกร้องที่เป็นจริง และการต่อสู้ที่มาจากลูกๆหลานๆที่ปรากฏขึ้นมา สิ่งนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งนั้นจะบอกว่าอนาคตอยู่ที่ของไทยอยู่ที่ไหน แต่ม็อบที่คุณจะสร้างขึ้นมามันเป็นม็อบเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของพวกคุณ เพื่อจะเรียกร้องหารายได้จากฝั่งตรงกันข้าม หารายได้จาก พ่อค้าที่กลัวการเกิด การมีอำนาจ ของพรรค เพื่อไทยหรือของพรรคประชาชน คุณต้องการสปอนเซอร์เหล่านั้นมาสนับสนุนการทำงานของคุณเพื่อจะปิดกั้นพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน เป็นอย่างนั้นเหรอ แล้วคุณคิดหรือว่าพ่อค้าเหล่านั้นเนี่ย เขาจะกล้าเสี่ยงกับการที่จะเข้ามาสนับสนุนพวกคุณ ใครจะซื้อสมบัติพวกคุณไปเพื่อเอาเงินไปเดินขบวน ผมว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระที่สุดที่พวกคุณกำลังทำกันอยู่ นะผมก็อยู่กับฝั่งของพวกคุณมาระยะหนึ่ง แต่ในที่สุดถึงวันนี้มันไม่ใช่เวลานั้นละเวลาที่ของการที่เราจะต้องหาความมั่งมีหาความมั่งคั่งให้กับชาติให้บ้านเมืองมาสงบสักระยะหนึ่งแล้วดูว่า ถ้าเขาจะชั่ว เขาจะคดโกงกันเมื่อไหร่ หรือเขาคดโกงอยู่แล้วเราพิสูจน์ได้เมื่อไหร่นะเป็นต้นว่าอย่างไฟฟ้า ที่รัฐบาลนี้ กำลังเข้าไปเป็นผู้รับผิดชอบดูแล แต่ถ้าคุณไม่จัดการกับอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ค่าไฟฟ้ามันอยู่แบบไม่ถูกต้อง โอกาสที่จะทำมันก็มีอยู่ นะคุณช่วยพิสูจน์ให้ชัดว่ามันมีอะไรมั่งที่เขาได้ประโยชน์แล้วเขาไม่แก้ไขแล้วเขาพยายามจะหากินต่อ จากการมีอำนาจของรัฐ แล้วก็มาว่ากันนะ อันนี้ผมไม่ได้ขัดขวางไม่ให้มีการเดินขบวนไม่ให้มีการต่อสู้จากฝั่งประชาชนนะ แต่ผมว่าถ้าคุณสู้ด้วยเหตุผลที่เพียงพอแล้วก็มันเป้าหมายมันชัดเจนไม่ใช่คุณอยากจะมาชุมนุมกันคุณเคยรบกันมาคุณเคยเป็นศัตรูกันมาคือคุณอยู่ฝั่งวันนี้คุณมากอดคอกันเพื่อผลประโยชน์ ของใคร แต่ผมว่าไม่ใช่ของชาติแน่ แล้วก็ไม่ใช่ของประชาชนนะ เพราะฉะนั้นพวกคุณถ้าพวกคุณทำสำเร็จ ประเทศนี้ก็คงจะอยู่ไม่ได้ ถ้าคุณทำสำเร็จ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็อยู่ไม่ได้ ถ้าคุณล้มล้างรัฐบาลนี้ได้ ผมว่าประเทศนี้ก็อยู่ลำบากแล้วเพราะว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลคุณเหรอพรรคประชาธิปัตย์เหรอ พรรคประชาชนเหรอ จะเอาใคร การจะเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใดๆทั้งสิ้นมันต้องมีตอบโจทย์ว่าเพื่ออะไร เพื่อใคร นะก็อย่างที่ เคนเนดีพูด นะไม่ต้องถามว่าประเทศไทยอะไรกับคุณ ถามตัวคุณเองว่าคุณทำอะไรให้กับประเทศชาตินี้บ้าง นะอันนี้ผมก็ไม่ได้ขวางแต่ผมมาเตือน นะถ้าเตือนแล้วมันกลายเป็นการสงครามก็พร้อม ถ้าเตือนแล้วยังเป็นการต่อสู้ก็พร้อมนะเท่าที่ผมมีเท่าที่เรามี นะผมก็เชื่อว่า บนความรักชาติเนี่ยมันต้องมีกับความเกลียดชาติ ผมเชื่อว่าพวกคุณไม่ได้มีพวกมากมายขนาดนั้น พวกคุณไม่สามารถจะขยับเยื่อน อะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นความถูกต้องอยู่ในปัจจุบันให้เป็นอื่นได้เชิญถ้าอยากทำ
นี่ก็เป็นแนวคิดเรื่องของการที่ เริ่มมีจุดกระแสนะครับที่จะ ลงถนนนี่แล้วนะซึ่งผมว่ามันไม่ได้ผลนะผมไม่เห็นด้วยกับการลงถนนนะแต่อาจจะลงก็ลงแต่ว่าอย่าสร้างความวุ่นวายก็คือก็คุณก็มีสิทธิ์ที่แสดงความเห็นถ้ามันเป็นด้วยเจตนาบริสุทธิ์นะผมว่าคือยังไงเรื่องการชุมนุมเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของประชาชน แต่บางทีบางม็อบเนี่ยมันไม่ได้ทำโดยประชาชนมันทำโดยกลุ่มมือการเมืองซึ่งแอบแฝงและฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์แล้วก็เอาประชาชนไปเป็นเหยื่อท้ายสุดนะครับพวกคุณก็ครองอำนาจกันแต่ประชาชนไม่ได้อะไรเลยนะผมดูหลายๆม็อบหลังจากจบนักการเมืองก็เป็นเจ้าของอำนาจเหมือนเดิมนั่นแหละ นะวันนี้ถ้าเกิดจะทำนะต้องทำแล้วให้ได้นักการเมืองที่มาทำงานเพื่อชาติผมยังไม่เห็นวันนี้ยังไม่เห็นนักการเมืองที่ทะเลาะกันเพื่อประชาชนแต่มีแต่ทะเลาะในเรื่องส่วนตัว
ก็มีตัวหนึ่ง
ครับ
ที่พูดไปนี่คุณทำอะไรให้ประเทศชาติมันก็นี่ไงฮะการทำให้มันเกิดความไม่วุ่นวายไง
อืม
ก็ทำให้มันไม่ต้องเกิดเรื่องไง ก็คนทำมาหากินวันนี้ก็ลำบากลำบนอยู่แล้วไง แล้วคุณจะมาถ้าคุณอยากเป็นรัฐบาลคุณก็ประกาศที่คุณจะล้มโดยการเพื่อคุณจะมาเป็น
อืม
แล้วคุณให้รางวัลมาที่คุณเป็นแล้วประเทศนี้ได้อะไรมั่ง
อืม
ใช่ไหมบอกมาเลยเป้าหมายคุณคืออะไรล้มแล้วใครมาคุณเป็นเองได้ไหม
อืม
ถ้าเป็นเองได้ก็เป็นได้เอาไปคุณจะเป็นบอลเชวิกเหรอ หรือเป็นเหมาเจ๋อตุงบอกมาเลย
อืม
นะหรือคุณอยากจะเป็นซัดดัม
เออ
ก็ว่ามา
ครับ
นะไม่ต้องออกมาทวนคำพูดผมเพราะผมไม่ได้พูดอะไรให้กับตัวเองผมกำลังพูดให้สังคมมันนิ่ง
อืม
แค่นั้นเองถ้าเองไม่เข้าใจ มึงจะโง่เง่าก็โง่ของมึงไป เพราะกูพูดไม่มีเหี้ยอะไรที่เสียหายเลย
เอาละเริ่ม
โอ้วันนี้อาจารย์เราเครื่องติด
แล้ววันนี้
ไม่ใช่มันของติดสิ
ไว้
ก็ถามทำไมผมทำอะไรมั่งก็ทำมาเยอะแหละก็ทำอย่างที่ทำได้ไงคุณ ให้ผมเป็นนายกสิผมทำได้ดีกว่านี้เยอะเลยอย่างน้อยผมก็จะขุดคอคาดกะ
อ่า
อย่างน้อยผมก็จะแย่งความมั่งคั่งจากสิงคโปร์กับมาเลเซียมาไว้ที่นี่
อืม
ถ้าใน3 ปีนี้ประเทศยากจนไป ทุกคนจนหมด แล้วไอ้สิ่งที่มันจะได้เงินแล้วประเทศนี้ไม่ทำ ก็มาลุยกัน ถึงตอนนั้นโอเค นะ อย่ามาเสือก อย่ามาทวน ถ้าคุณมีอคติก็ปิดปากไป ถ้าไม่อยากฟังก็ปิดเครื่อง เท่านั้นเอง ง่ายมาก แต่อย่ามาเสือก <laughs> อย่ามาเสือก
ไอ้วันนี้ไอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยวันนี้อาจารย์ไม่ห้ามเราเนี่ยนี่
ไม่ ก็มัน
ไปละ
บอกอย่าไปอ่านไง
อารมณ์ขึ้นอารมณ์ขึ้นอารมณ์ขึ้น
บอกว่าแล้วมึงทำอะไรให้มั่ง ก็กูไม่ได้ทำอะไรกูก็พูดให้ประเทศให้พวกมึงอย่าทำไงแล้ว เองเป็นตัวตั้งตัวตีของใครมาล่ะไอ้นรก
โอ้โห
เอาวันนี้อาจารย์ท็อปฟอร์มเว้ย นะครับนะวันนี้
ไม่ใช่
อืม
ฟ้ามันก็มืดครึ้มมืดครึ้มครึ้มอยู่แล้วมา
อืม
หน้าหนาวกำลังจะมาแล้วครับหน้าฝนกำลังจะหมดไปวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเอาวันนี้ก่อนพี่วันนี้บรรดาเอาเรื่องอะไรว่าเขี่ยบอลกัน
เอาเงี้ย
อืม
คุณจะ จบติดรัฐบาลนี้ไหมผมแนะนำให้
ครับ
เมื่อรัฐมนตรีท่านหนึ่งในรัฐบาลนี้ไปถามผู้ว่าแบงค์ชาติว่าเองจบอะไรมาเองมีความรู้ขนาดไหน
อืม
อันนี้สิครับ ใครที่ไปดูสิของสองคนผมไม่บอกชื่อนะ
อ่า
ทั้งผู้ว่าแบงค์ชาติคุณก็รู้เป็นใครรัฐมนตรีที่พูดก็เป็นใครคุณก็รู้อยู่แล้ว
อ่า อืม
เขาจบมาสูงมากๆแล้วเขาจบมาในอาชีพที่เขาจบ
อ่า อืม
นะ แล้วก็ทำงานในอาชีพที่เขาทำ
ครับ
อยู่ดีๆคุณจะเปลี่ยนเขาออกและคุณจะเอาคนของคุณไปนั่งตรงนั้นแทน
อืม
ถ้าคุณทักษิณ ถ้ารัฐบาลนี้จำได้ วันหนึ่งมีการเลือกตั้งสว คุณมนูญกิจพลตรีมนูญกิจลุกขจรเป็นประธาน
ครับ
และในที่สุดก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ตัวประธานกลายเป็นคนจากพรรคการเมืองเข้ามา จากนั้นมันก็คือการนิราศประเทศไทยไป17 ปีไง
อืม
อย่าทำ ไม่มีใครเห็นด้วยกับสิ่งนี้แล้วมันง่ายต่อการจะถูก โจมตี
อืม
มันง่ายต่อการเห็นเจตนาที่เคลือบแฝง แต่ถ้าคุณพิสูจน์ได้ว่าผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยเขาขัดขวางคุณเพราะเขามีเป้าหมายในทางการเมืองเป็นอื่นที่ไม่ใช่ประชาชนไม่ใช่ประเทศชาติว่ามานะผมว่าคนไทยเนี่ย วันนี้ไม่ได้โง่ดักดานเหมือนคนบางคนในจอนี้นะ เขาฉลาดพอที่จะเอาเสียง15 ล้านเสียงไปที่ไหนอีก10 ล้านเสียงไปที่ไหนแล้วทิ้ง คะแนนไว้ที่ไหนแล้วก็ไม่ให้คะแนนกับใคร นะใหญ่โตมโหฬาร เลือกตั้งมาไม่ได้ปฏิริษี จนวันนี้มีความคิดจะตัดปฏิริษีกันละนะเพราะฉะนั้นเป็นเห็นถ้าจะถามว่า
อืม
ถ้าผู้ว่าแบงค์ชาติ บอกว่า GDP ไม่ได้มีความสำคัญมากมายขนาดนั้นความกินดีอยู่ดีของประชาชนเนี่ยต้องมาควรจะมาก่อน
อืม
นะแล้วก็มีท่านรัฐมนตรีบอกว่า ไม่มีความรู้ GDP เนี่ยยิ่งดีประเทศชาติยิ่งดี ประชาชนจะรวยได้จาก GDP
อืม
ที่เติบโตขึ้นช้าๆผมยกตัวอย่างให้มีหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งมีบ้านอยู่10หลังคาเรือนทุกคนมีรายได้เดือนละหมื่น นะก็เท่ากับหมู่บ้านนี้มีรายได้ของหมู่บ้านเดือนละแสน นะครับเดือนละแสน
อืม
นะโอเคเสมอภาคกันอยู่ ปรากฏว่าหลังหนึ่งใน10หลังเนี่ยเข้าไปถูกลอตเตอรี่มาหรือได้รับมรดกมา
อืม
อีก ให้เขามีรายได้อีกเดือนละล้าน GDP ของหมู่บ้านนี้ก็คือ9หลัง 90,000 บวกกับ1ล้านกับอีก 10,000 ที่เขาถูกลอตเตอรี่มาหรือได้มรดกมาตัวเลขของหมู่บ้านนี้
ครับ
GDP ก็คือ1,100,000 บาท
ครับ
แล้วถามว่าในความเป็นจริงเนี่ย อีก9หลังเนี่ยมันรวยด้วยป่ะ
อืม
มันรวยด้วยไหม อันนี้คือเหตุผลที่เขามาต่อสู้กับ เศรษฐีเมืองไทยไง 1% ที่มีทั้งหมดไง
อืม
ที่มีทั้งหมดในประเทศนี้ไง ที่เขาต่อสู้กันอยู่ก็เพื่อไปตรงนั้นไง GDP เราจะวิเศษวิโสแค่ไหนก็ใช่แต่มันเป็นรายได้ของเศรษฐี 1% บวกกับคนไทยอีก 99% นะมันเป็น GDP แต่
อืม
ไอ้ 1% ต่างหากที่เสวยสุข อีก 99 ตังไม่ได้อะไรเลย
อืม
และไอ้ 99 ต้องส่งเงินทั้งหมดเนี่ยเพื่อไปเลี้ยงเศรษฐีเหล่านั้น เพื่อเศรษฐีเหล่านั้นจะเอาเงินออกไปใช้จ่ายนอกประเทศนะ วันนี้พวกคุณมั่งคั่งเนี่ยคุณรวยคุณก็ไปสร้างบ้านคุณก็อะไรก็อะไรก็ตามแต่เสร็จแล้วคุณก็ไปรวมหัวกันตั้งบริษัทซื้อเครื่องบินเจ็ตมา
อืม
แล้วคุณก็เช่า คุณก็เช่าไอ้เครื่องบินเจ็ตที่บริษัทพวกคุณรวมตัวกันไปลงทุนไว้เนี่ย แล้วก็เอารายได้ของคุณเนี่ย เกลี่ยไว้กับไอ้สิ่งแปลกปลอมพวกนั้นที่พวกแล้วมันก็ไปไหนก็เงินก็เข้าไปที่พวกคุณอีก นะฮะก็เข้าไปที่พวกคุณ แทนที่คุณจะมีรายได้จำนวนมหาศาลแล้วคุณจะเสียภาษีรายได้อย่างถูกต้อง คุณก็เอาไปไว้ที่อื่น ก็เหมือนที่ปูตินมาทำไมปูตินถึงอยู่ได้ มากมาย ครบสมัยเอาคนอื่นมารัสเซียก็ยังให้อยู่ หมดสมัยแล้ววันนี้อยู่แก้กฎหมายให้เป็นผู้นำตลอดชีวิตรัสเซียก็ให้ เพราะอะไรเพราะเขาทำลาย 1% ไง เขาทำลายโอลิการ์ค พวกโอลิการ์คเนี่ยที่ผูกขาดตั้งแต่สมัยเยลซินตั้งแต่สมัยที่เปลี่ยนแปลงการปกครองจากคอมมิวนิสต์มาแล้วก็กลายเป็นมีการสร้างความมั่งคั่งมั่งมีไง ปูตินขึ้นมาเขาก็กวาดล้างพวกนี้ซะไปตายมั่งอยู่ต่างประเทศก็ไปยังมีตายนะ ส่วนคนพวกนี้เขาอยู่ในรัสเซีย เวลาเขารวยขึ้นมาเขาก็รู้ว่าระบบมันเป็นระบบที่มันไม่ถาวร มันเป็นระบบมีที่มีผู้นำแข็งแกร่งเขาก็กลัวได้เงินจากคนรัสเซียเท่าไหร่ได้เงินจากงบประมาณเท่าไหร่เขาก็ไปกองไว้เมืองนอกหมดไปไว้ลอนดอนมั่งไว้เกาะเคแมนมั่งไว้เกาะไอซ์แลนด์อะไรของเขาไปนะไปลงทุนในต่างประเทศหมด ไม่กล้าเก็บเงินไว้ในประเทศ เพราะนั้นเมื่อปูตินขึ้นมารัสเซียเนี่ยที่ว่ามั่งคั่งกลายเป็นมั่งคั่งของคนชุดเดียวเขาก็เริ่มกวาดล้าง เอาจบไป นะฮะเอามาถึงสีจิ้นผิงมั่ง การเปิดประเทศของ เติ้งเสี่ยวผิง ก็ทำให้ทุกอย่างไหลเข้าไปหมด ความชั่วความเลวก็ตามหลังเข้าไปผมไปเที่ยวเมืองจีนในยุคของ เติ้งเสี่ยวผิงแล้วก็หลังจากนั้นมาไปถึงนั่นอาบนวดมีดีกับเราอีก
อืม
นะต้องขอไว้ดีไม่ต้องพูด ผู้หญิงไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดเรื่องทุกอย่างดีกับประเทศประชาธิปไตยแล้วกันเพราะเขามีคนเยอะ แล้วมีความยากจนสูงกว่า นะแต่วันนี้ พอจีนมาถึงจุดนี้ทำไมสีจิ้นผิงถึงต้องไปทำความสะอาด เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาปล่อยต่อไปเนี่ยมันก็จะเกิด เหตุการณ์แบบเดียวกันคือคนรวยจำนวนน้อย คนจนจำนวนมากมันก็จะกลับไปตอนเหมาเจ๋อตุงทำปฏิวัตินั่นแหละตอนที่เป็นราชวงศ์แมนดารินไง นะคนรวยมีอยู่จำนวนเดียวแล้วคนจนเต็มทั้งแผ่นดิน เขาก็ไม่อยากจะเอาคอมมิวนิสต์100 ปีเนี่ยกลับไปที่เก่ากลับไปทำสงครามเก่าที่ตังเหมาสร้างขึ้นมา เขาก็แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะฮะก็จนจบวันนี้ จีนแข็งแรงขึ้น กลายเป็นมหาอำนาจอันดับ2แล้วก็รอจะเป็นอันดับ1ถ้าเผื่อรัฐอเมริกันเติบโตไม่ทันหรือว่าสู้ไม่ได้ เขาก็จะเป็นหมายเลขหนึ่งวันนี้สินค้าจีนท่วมโลก นะก็มาเทียบที่เมืองไทยโอลิการ์ไทยยังอยู่เต็มครบหมด แล้วก็ยังรวยขึ้นใหญ่ขึ้น จากการที่รัฐบาลเอาเงินพวกเราเนี่ยไปสร้างถนนไปสร้างนู่นสร้างนี่สร้างทางรถไฟไปสร้างถนนต่างๆแล้วก็ให้คนเก็บให้เอกชนมาเก็บตังค์ ถ้าปัญญาคุณแค่จะเก็บตังค์บนทางด่วนไม่ได้เนี่ย คุณจะเป็นรัฐบาลไปเพื่ออะไร คุณจะเป็นรัฐไปเพื่ออะไร คุณจะเป็นไปเพื่ออะไรในเมื่อคุณยังแค่ปัญญาจะเก็บตังค์ยังไม่มีคุณยังเก็บไม่ได้เนี่ย เพราะฉะนั้นผมบอกว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนไป กาญจนบุรีก็ดี หรือทางด่วนไปเชียง ทางด่วนไปโคราชก็ดีคุณรู้ไหม คนเก็บตังค์บนนั้นคือใคร ผมรู้แต่คุณหาคำตอบเอา นะคนที่คุณเห็นให้คุณตาในคนที่รวยมหาศาลอยู่แล้วนี่ทั้งนั้นน่ะเป็นเจ้าของหมด
อืม
นะคุณไปดูสิไอ้ข้างทางที่จะสร้างเมืองใหญ่โตโมโหฬารใครเป็นเจ้าของ แล้วถนนน่ะใครสร้าง เงินคนประชาชนครับ
อืม
แต่คนรับเหมาเป็นพ่อเขา
อืม
วันนี้ที่ข้างทางเสร็จโมโนโพลีแล้วเนี่ยเป็นที่ข้างทางรถต้องผ่านวันละล้านคันสมมติ มันต้องไปจอดใน rest area ที่เขาเป็นเจ้าของใครเป็นเจ้าของไปตรวจสอบดูรัฐบาลนี้ไปตรวจสอบดู
อืม
นะความลับแบบนี้ไม่มีในโลก สิ่งที่อุ๋งอิ๋งต้องทำคือทำลายเรื่องราวพวกนี้ซะ ให้กลับมาสู่ความที่มันสร้างศรัทธากับประชาชนครับแค่นั้นเอง
อืม ครับ
ไม่มากไม่มายอะไรเลย นะแล้ววันนี้สิ่งที่ปรากฏอยู่นี้ชัดเจนมากนะ โทรศัพท์ รัฐบาลเป็นเจ้าของมาเนิ่นนาน พอความเจริญเข้ามาถึงโทรศัพท์นั่นไปกลายเป็นของเอกชนหมด พวกคุณไม่ได้โง่หรอกแต่พวกคุณฉลาดเกินไป
เอาสายไหมคะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมถึงบอกว่า อย่าเพิ่งรอหน่อยดูหน่อย ถ้ามันถึงเวลา แล้วเขาไม่สามารถทำให้ประเทศมันดีขึ้นค่อยออกไปด้วยกันไปทำอะไรที่พร้อมๆกันนะฮะ